ลูก อา tearin เร็ว เร็ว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 หนูเอามาเร็วเร็วมาดูนะออเร็วหนูมาดูหลานนี่เร็วเร็วเร็ว ไอ้นั่นแน่แน่
เด้อหน้าเหมือนใครวะหน้าเหมือนพี่เอิงเลย
เหมือนตรงไหนยังหาไม่จุดเหมือนไม่เจอ
ไม่มีไฟ
บ้า
แม่
แต่หน้าม้าเลยเว้ยโอ้ตายแล้ว
เฮ้ยผมมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเวอ
จริงเหรอ
เออ
บ้าเหมือนผู้ชายเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนตรงใหม่ก็ได้
มันเปลี่ยนทรงใหม่แล้วไอ้ เอารับโทรศัพท์ดึงอันนี้
ไหนอะ
เอาสายไหนดึงก็ได้
เปข้างกันแล้วครับ
เปค่ะ ไม่เอา
ขอร้านนะเขียนยังไงอะจะบอก
กดโทรก็ดาว40 tearin
ฮัลโหล
ไฮ ไอ ไอ เร็วเร็วเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ป๊าป๊าดู
ฮัลโหล ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ